สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแกะกล่องอีกแล้วนะครับ ปืนที่ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะ แกะทดสอบนะครับ แล้วก็ ทดลองระบบให้ดูกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ เป็น ดับเบิลยู อี นะครับ ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวสีเงินนะครับ นี่นะครับ ดับเบิลยู อี หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ในกล่องนะครับคู่มือยังอยู่นะครับ แล้วก็มีปืนนะครับกับแมกกาซีน โอเค เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ รายละเอียดของตัวปืน สีเงินนะครับ สกรีนลายชัดเจนนะครับ รอยก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ตรง สไลด์นะครับ สภาพถือว่าสวยนะครับตัวนี้ เห็นไหม ภาพสวยเลย นี่ เมื่อกี้เหมือนสไลด์ไม่ค้างนะครับ นี่เนาะ น่าจะเป็นที่ ตัวดันลูกหรือว่าเป็นคันแขวนสไลด์นะครับ ลองอีกทีหนึ่ง โอเค น่าจะค้างบ้างไม่ค้างบ้างครับ เหมือนมันจะฝืดๆเนาะ ตรง ตรงเจ้าตัว คันแขวนสไลด์ ค้างละ โอเค เดี๋ยวลองถอดนะครับตัวนี้ ดูภายในกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สปริงนะครับ มีตัวนำมาให้นะครับ จะได้ใส่ได้ง่ายขึ้น นี่นะครับ ตัวท่อนอก ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองยิงทดสอบกันนะครับ สำหรับ ดับเบิลยู อี หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ สีเงิน ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวใช้ลูก ศูนย์จุดสอง กรัมนะครับ ขนาดมาตรฐานเลยเนาะ ถ้าไม่มี loader นะครับ ก็จะกรอกเอานะครับ อาจจะช้านิดนึง แล้วผมขอเปลี่ยนมือ ค่อนข้างแข็งนะครับ สปริง เห็นไหม สปริงแข็งมากเลย เดี๋ยวผมหาอะไรเกี่ยวๆตัว เอ่อ ตัวนี้ก่อน อันนี้หาตัวนั้นมาเกี่ยวเพิ่มนะครับ มันจะได้กด ไหมมันฝืดมากครับ ตรงตัวสปริงดันลูกเนี่ย เห็นไหม ที่ผมใช้ปลายคัตเตอร์เกี่ยวตัวสปริงลงมานิดนึงนะครับ แบบนี้ ได้กดออกมาง่ายขึ้นนิดนึง นี่นะ แต่ว่าพอไม่มี loader มันก็ใส่ลำบากนิดนึงนะครับ จะใส่ไปสัก เอ่อ เจ็ดแปดนัดนะครับ ตอนนี้มีกี่นัดละ น่าจะหกนัดละ เจ็ดแปด สิบนัดเลยก็ได้ โอเคเนาะ ใส่ไปประมาณนี้ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดไม่เอ่ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค ตัวดันลูกจะฝืดๆนิดนึงนะครับ อาจจะหาซิลิโคนมาฉีดนะครับ หรือว่าขยับสปริงบ่อยๆเนาะ โอเค มาทดสอบกัน เติมแก๊สนะครับ ไม่มีเสียงรั่วซึมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบยิงกันนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะครับ อาจจะยิงเป็นกระเป๋าให้ดูนะครับ โอเค นี่นะครับ ปืน ดับเบิลยู อี นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กระสุน สิบเอ็ด นัดนะครับ โอเค ยิงลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างนะครับ ระบบปกติดีนะครับ ก็ท่านใดสนใจตัวนี้ครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดในการติดต่อจะขึ้นมาให้นะครับ ส่วนให้ส่งขายนะครับ เดี๋ยวทำการโอนเงินให้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู อี นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ ตัวสีเงินตัวนี้นะครับ งานสวยๆนะครับผม ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ